สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามา ชม โครงโซลาร์เซลล์นะครับ ได้ทำการเชื่อมอันใหม่นะครับ เนื่องจากอันเดิมมันรับแสงไม่ดีนะครับ ก็ปรับทิศทางมุมเอียงใหม่นะครับ เพื่อให้รับแสงได้ดีนะครับ นี่ครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้ มาทำแผงเพื่อรดน้ำต้นไม้ใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็โครงสร้างได้ถูกเชื่อมไปแล้วนะครับ ก็ส่วนอุปกรณ์ในการเชื่อมนะครับ รอบนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ นี่นะครับ เครื่องปั่นไฟตัวนี้ก็ของ VigoTech นะครับ ก็ ขนาดนะครับ นี่นะครับ สามกิโลวัตต์นะครับ แม็กอยู่ที่ สามจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ ก็ใช้กับตู้เชื่อม ของจีนนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ของจีนนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็มี เป็น หินเจียนะครับ เป็น เครื่องตัดเครื่องเจียนะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ ก็อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ก็มาจากแอปสีส้มนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมได้เชื่อมไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ได้ลองสูบน้ำขึ้นไปแล้ว นี่ครับ ก็ได้ทำการลด ดูนะครับ ก็ในอนาคตนะครับ ก็น่าจะต้นต้นปีนี้ ต้นต้นต้นปีนะครับ ก็คือปีใหม่นะครับ ก็จะมีโอกาสได้ทำบ้านสวน ก็เดี๋ยวจะใช้เครื่องปั่นไฟตัวนี้แหละครับทำโครงสร้างทั้งหมด นี่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่า ผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็ผมจะใช้เครื่องปั่นไฟในการสร้างบ้านนะครับ นี่นะครับ ก็ปีใหม่ก็จะเริ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ผมทำไปเสร็จแล้วล่ะ แต่เหลือเชื่อมใต้ท้อง ก็ผมจะทดสอบให้ดูว่า มันใช้งานได้จริงนะครับ ก็เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ขออภัยนะครับ ไม่มี ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็ขออภัยด้วย นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ได้ดีครับ ก็ลวดเชื่อมที่ใช้ก็เป็นลวดเชื่อม สองจุดหก มิลนะครับ นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ ก็สำหรับท่านที่ติดตามก็จะรู้นะครับว่าผมใช้แบบไหนนะครับ นี่นะครับ ก็นี้เป็นปั๊มขนาด สิบสอง โวลต์ สามร้อย วัตต์นะครับ เป็นปั๊ม เป็นปั๊มจุ่มนะครับ ผมซื้อมาในราคา ไม่ถึงพันบาทนะครับ นี่ครับ ก็ส่วนความแรงน้ำก็ได้อยู่นะครับ ก็นี้ก็จะเป็น เป็น เป็นไผ่ ไผ่กิมซุงครับ นี่นะครับ ก็ปลูกไว้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทุกอย่างนี่ใช้เวลาปลูกประมาณสองปีนะครับ นี่ครับ ส่วน ก็สำหรับที่ปลูกไว้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ขนุนก็เริ่มโตนะครับ ก็ผมทยอยเอามาปลูกเรื่อยๆ อันนี้ตะลิงปิงนะครับ ต้นใหญ่แล้วครับ นี่ครับ ซื้อมาต้นนิดเดียว ก็นี่นะครับ ก็วันนี้ รดน้ำนะครับ จะมีโอกาสรดน้ำ เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้ว ฝนไม่ตก นี่นะครับมะพร้าว มะพร้าวก็ ออกจั่นแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สามอันนะครับ นี่นะครับ ก็สองปีครึ่งนะครับ เกือบครึ่ง แต่ยังไม่ครึ่ง ก็ เตรียมตัวออกลูกหนึ่งต้นแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ส่วนต้นโน้นใบมันแห้งมันน่าจะโดนยานะครับ ก็มันกำลังจะฟื้นนะครับ นี่ครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ก็เดี๋ยว ปีใหม่ครับ ทำบ้านสวนนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับว่า ผมจะทำทรงไหน ทำแบบไหนนะครับ ก็นี่แหละครับ แล้วก็จะ บริเวณประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนพื้นที่ด้านหลังหนึ่งไร่ ก็จะทำการปลูก พวกกล้วยพวกอะไรนะครับ ก็ได้วางแผนไว้หมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ